Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
กรรไกรตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ รูปร่างมันก็ประมาณนี้ครับ มีหลายสีหลายขนาด แล้วก็ ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่นะครับ อันนี้เกิดจากการดูแลที่ไม่ค่อยดี การใช้งานนะครับก็ ถือแล้วก็ตัด ระดับนี้เห็นไหมครับว่าตัดไม่ขาด การใช้งานก็คืออย่างเงี้ยครับ ก็วางให้ห่างตัวหน่อยครับอย่าไปติดติดมันจะตัดไม่ได้นะครับนะ ห่างมาหน่อย แล้วก็วางในระดับที่ถนัดมือครับ แล้วก็ตัด แต่อันนี้มันไม่คมครับ ดูสิครับ ครับตัด ตาผมบอกว่าอย่าไปรีบตัดแบบบ้าพลังครับ มันจะทำให้เมื่อยมือสิ่งที่มันยาวจะเมื่อยแขนปวดแขนครับ มันจะเลยสิ่งอื่นออกมาครับ ให้มันเสมอเพื่อนครับ แล้วก็ มันไม่ขาดครับ ความจริงอย่างนี้ไม่ดีนะครับ กิ่งมันช้ำครับมันจะตาย
เอาละ อ่ะสวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับกลุ่มสามนะครับจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องเจ้าเครื่อง Honda รุ่น จี เอ็กซ์ วี หนึ่งสองศูนย์นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าครับที่ใช้ นิยมมากครับในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็ตอนนี้เราจะมีมาสาธิตการตัดหญ้าก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาตัดหญ้ากันเนี่ยเราต้องสตาร์ทเครื่องให้เป็นก่อนนะฮะ เริ่มจาก นี่นะครับการสตาร์ทเครื่อง ครับ แล้วต่อไปเนี่ย อันนี้คือ speed อันนี้คือ speed ของเขา speed เกียร์นะฮะจากนั้นเราเราก็เอาไป
I'm sexy and I know it.
ไงบ้างครับกับเจ้า Honda จี เอ็กซ์ วี หนึ่งสองศูนย์ครับเครื่องตัดหญ้าระบบเครื่องยนต์นะครับ
แมนนวล
ครับเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ที่ดีเครื่องนึงครับมีความสะดวกสบายนะครับแต่ มีความอันตรายในการใช้สูงครับอย่าเวลาปิดเวลาเราจะปิดเครื่องตรงนี้ครับต้องเอามือไปตรงนี้ใกล้ๆใบมีดนะครับ
คือขนาดนั้นมั้ง
ใกล้เครื่องใกล้เครื่อง
ใกล้ๆเครื่องครับ
ไม่รู้อาจจะโดน
แต่ก็เป็นเครื่องที่ดีเครื่องนึงครับเจ้า Honda จี เอ็กซ์ วี หนึ่งสองศูนย์ครับลองหามาใช้ซื้อกันนะครับ สำหรับวันนี้การ
ใช้
เอาเออลองหามาใช้ซื้อซื้อซื้อใช้กันนะครับ ก็ต่อไปนี้เราจะไปสาธิตเครื่องมืออะไรกันเดี๋ยวลองติดตามในคลิปหน้านะฮะ ครับแล้ววันนี้นะครับตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งอุปกรณ์เครื่องมือที่เราจะใช้ในการตัดหญ้าอีกหนึ่งอันนะครับเป็น เป็นเป็นยี่ห้อแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับซึ่งผมไม่รู้จำชื่อยี่ห้อไม่ได้แต่เป็นรุ่น D ดี เอส วี นะครับ ดี เอส วี นะฮะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้าตัวนี้กันนะครับว่าทำงานยังไงนะฮะ เราดูครับผมอ่าเริ่มครับ
นะคะ
อย่างอีกอย่างคือต้องสตาร์ทให้เขาให้เขาเขาก่อนครับเพราะเขาสตาร์ทเองไม่เป็นครับ
อ๋อ
รถไม่เป็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนปีน
เอาเอาเอาตีนเดี๋ยวเอาตีนขึ้นมาไหม
<laughs>
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해 있잖아 말이야 이 사람으로 말씀드리자면 말이야 용기패기 뿔기 멋쟁이 말이야 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야 Girl, you so fucking sexy. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 난리네. 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야, Good feeling good good 부드럽게 말이야, 아주 그냥 소리 나게 소리 나게 말이야. Damn girl, I'm a party mafia. I'm a motherfucker gentleman.